กินหอมกันพี่น้อง คืนนี้เจอกันอุดร ช่างเอกอะไรเพื่อนนี่ปะอันนี้แซ่บไปหมดเลย พี่ปอไม่กินเราครับพี่ปอ ศูนย์เที่ยงมันนี่ยุ่งเขาเลยแต่กาคนเลย ไอ้บ่สอบ
ผมยังไง
เดี๋ยวมาแรงมาไปกินเนี่ยยางอุดร สวัสดีครับ นี่เพิ่งแนวกินนี่เพิ่งแนวกินครับ แนวกิน นี่แนวกินมันนี่ เดดาคนครับผม สูหลายแม่เนี่ยครับสวยงามพุ่มพันม่วงทรงเสียใหม่นะไอ้ ทรงเสียใหม่ยุรีไซนะครับสวยงามพุ่มพันม่วง กินครับรถน้องอย่างยังกินเลย ตามกินได้กิน กินไป
สวัสดีครับผม
ไก่หวนกัน กินไปเดี๋ยวมาหัวท่าคน กินอ่างคนสิไม่กินเขาเสียบ เอาเลย สดทำยังไง แม่สอนวิธีเห็ดใส่คน